พายุการโจมตีจากนี้ไปของฉัน มันน่ากลัวมากเลยรู้ไหม แล้วจะต้องเสียใจที่มาจุ้นจ้านกับความรักของฉัน โทษฐานที่นายเข้ามาขวางความรักของฉัน รับรองนายได้เจ็บตัวแน่ สัญชาตญาณกำลังเรียกร้อง ความรักของฉันไม่มีวันจางหาย Love Love Break Ride สัตว์เทวมฤตยู เอทิกบัสเตอร์ รีวา
ตาฉัน stand and draw ฮึมเอาแล้วนะ เซนโดไอจิ ผู้แข็งแกร่งที่สุด แม้แต่ความชั่วและความทรมาน ก็ยังต้องยอมสยบต่อพลังของมัน Cross Break Ride สัตว์เทวมฤตยู เอทริกบัสเตอร์ Reverse
สวัสดีครับพบกับผม Pmc Fighter แล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ clan โนวาแกรปเปอร์นะครับผม กับสายในตำนานกับสัตว์เทวะนั่นเอง ก็จะไม่ใช่สัตว์เทวะธรรมดาแน่นอนครับผม แต่จะเป็นสัตว์เทวะมฤตยูเอทริกบัสเตอร์ Reverse ก็จะเป็นเอทริกบัสเตอร์ที่ได้รับพลังของลิงโจ๊กเกอร์มานั่นเองนะครับ มีความสามารถสุดโหดในการสามารถ stand ตัวเองได้เมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี vanguard แล้วก็รวมกับผล Break Ride ที่สามารถ stand rear guard แถวหน้าได้นั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชม deck profile กันเลย มาเริ่มกันที่เกรดสามใบแรกกันเลยนะครับกับสัตว์เทวะเอทริกบัสเตอร์อ่าก็เป็นสัตว์เทวะเกรดสามใบแรกนะครับผมที่ทำให้ clan โนวาแกปเปอร์ในช่วงภาคลิงโจ๊กเกอร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะโหดและดุดันมากเลย มี skill auto Limit Break สี่ ความสามารถนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อใน damage zone ของคุณมี สี่ ใบหรือมากกว่า เมื่อ unit clan โนวาแกรปเปอร์ ride ทับกับ unit นี้ เลือก vanguard หนึ่งใบ และจนจบ turn นั้น unit นั้นได้รับ power เพิ่มขึ้น หมื่น และได้รับความสามารถ auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard stand rear guard โนวาแกรปเปอร์ในแถวหน้าทั้งหมดของคุณอ่าทำ wave ได้นะครับผม ก็สมัยนั้นเนี่ย การันตี ห้า wave นะครับผม auto vanguard เมื่อ unit นี้ถูก boost ด้วย clan โนวาแกรปเปอร์ unit นี้ได้รับ power เพิ่มขึ้น สองพัน จนจบการต่อสู้ Continue vanguard และ rear guard ขุนนาง ถ้ามี unit อื่นที่ไม่ใช่ clan เดียวกับ unit นี้ unit นี้จะไม่สามารถโจมตีได้ ใส่ไปสี่ใบกันเลยนะครับ กับตัวหลักของเรา เกรดสามใบที่สองนะครับผม กับตัวหลักของสายสัตว์เทวะ กับนี่เลย สัตว์เทวะมฤตยู เอทริกบัสเตอร์ รีเวิร์ส นะก็เป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะครับผม อย่างน้อยผมขอการันตีเลยครับว่าโหดกว่าตัวของภาค V Series อีกครับผม มีความสามารถ Active Vanguard Limit Break สี่ ความสามารถนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อใน Damage Zone ของคุณมี สี่ ใบหรือมากกว่า ค่า cost ก็คือ Counter Blast และทิ้งการ์ดที่มีคำว่าสัตว์เทวะในชื่อการ์ดสองใบ เลือกล็อก rear guard แคลนโนวาแกรปเปอร์สองใบ จนจบ turn นั้น unit นี้ได้รับความสามารถ Auto Vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard stand unit นี้ ความสามารถนี้สามารถใช้งานได้ turn ละหนึ่งครั้งนะครับนะพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ ภาพในวันวานนรกแปด wave แต่ในวันนี้ด้วยกฎพิเศษ Limit Break in Memory มันจะไม่จบแค่แปด wave นะครับผม Continue Vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ สัตว์เทวะ เอทิกบัสเตอร์อยู่ใน soul ของคุณ unit นี้ได้รับ power เพิ่มขึ้น สองพัน เป็น Cross Ride นะครับผม ทำให้ยืน power หนึ่งหมื่นสามพัน และ Continue Vanguard และ rear guard ขุนนาง ถ้ามี unit อื่นที่ไม่ใช่ clan เดียวกับ unit นี้ unit นี้จะไม่สามารถโจมตีได้ ใส่ไว้เลย สี่ ใบ ใบหลักของเรา และเกรดสามใบสุดท้ายนะครับผม กับเกรดสามภาค V Series เพียงหนึ่งเดียวกับ สัตว์เทวะขั้นสูงสุด Illuminal Acer Dragon ก็มีความสามารถ Auto Vanguard Once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ของคุณโจมตีไม่ฮิต ค่า cost คือ Counter Blast หนึ่ง stand unit นั้น และ unit นั้น power เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น จนจบ turn และทำการโจมตีใส่ vanguard คู่แข่งด้วย unit นั้น ก็ถ้าเห็นตีไม่ฮิตก็จับ rear ตัวนั้นลุกแล้วบวก power หนึ่งหมื่น นะครับ Auto van rear once per turn เมื่อ unit อื่นของคุณโจมตี hit unit นี้ได้รับ power เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน จนจบ turn ก็ง่ายๆนะครับผม ไว้เพิ่มพลังในช่อง vanguard และ rear guard นั่นเอง ต่อไปไปที่เกรดสองกันเลยครับ เกรดสองใบแรกนะครับผมกับตัวมาตรฐานของสัตว์เทวะที่สมัยลิงโจ๊กเกอร์ต้องใส่กันนะครับผม กับนี่เลย สัตว์เทวะ Hatred Chaos มี skill ง่ายๆครับผม auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าสัตว์เทวะในชื่อการ์ด unit นี้ power เพิ่มขึ้น สามพัน จนจบการต่อสู้ ง่ายๆเลยครับผม ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย พวก vanguard ที่เป็นตัวหลักเนี่ยจะยืนอยู่ที่ power หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กันซะส่วนใหญ่นะครับ น้อย clan ที่จะมี power หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไป ก็เป็นตัวตีปัดเศษได้นะครับผม เกรดสองใบถัดไปครับกับ สัตว์เทวะเรนี่ปาปิโอ มีความสามารถ auto vanguard และ rear guard ค่า cost คือ counter blast หนึ่งการ์ดที่มีคำว่าสัตว์เทวะในชื่อการ์ด เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan โนวาแกรปเปอร์สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก rear guard clan โนวาแกรปเปอร์ของคุณหนึ่งใบ stand unit นั้น ก็เป็นใบช่วยปั่น wave เพิ่มนะครับผม เกรดสองใบที่สามผมกับ สัตว์เทวะแจ็คคอลลอด มีความสามารถ auto counter blast หนึ่งการ์ดที่มีคำว่าสัตว์เทวะในชื่อการ์ด เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าหากจ่าย unit นี้ได้รับความสามารถ auto rear guard once per turn เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard เลือกการ์ดที่มีคำว่าสัตว์เทวะในชื่อการ์ดของคุณไม่เกินหนึ่งใบ และ unit นั้น power เพิ่มขึ้น สามพัน จนจบ turn แล้วก็ stand นะครับผม เป็นใบช่วยปั่น wave ได้ดีอีกหนึ่งใบนะครับ และเกรดสองใบสุดท้ายผมกับ สัตว์เทวะดราโกทวิส มีความสามารถ auto rear guard ค่า cost ก็คือ counter blast หนึ่ง เมื่อ unit นี้ stand ในช่วง Battle Phase ของคุณ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าสัตว์เทวะในชื่อการ์ด สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก retire rear guard ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบ ที่มี power เท่ากันหรือต่ำกว่าของ unit นี้ ก็ติดไว้หนึ่งใบนะครับผมเพื่อไว้พังบอร์ดคู่แข่ง ต่อไปไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งใบแรกครับผมกับ เครดอร์เมคานิกของ V Series นะครับผม มีความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนาม ถ้าจำนวนการ์ดบนมือและ rear guard ของคุณรวมกันได้ สี่ ใบหรือต่ำกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ที่สอง auto rear guard เมื่อคุณทำการ counter blast ค่า cost คือ retire unit นี้และ counter charge หนึ่งครับผม ก็ใส่ไว้คืน cost นะครับผม เกรดหนึ่งใบที่สองกับ สัตว์เทวะ Grunge Dragon เป็น unit จากภาค V Series นะครับผม มีความสามารถ auto rear guard Once per turn เมื่อ unit อื่นของคุณโจมตี ถ้า vanguard ของคุณ เป็นเกรดสามที่มีคำว่าสัตว์เทวะในชื่อการ์ด ค่า cost ก็คือ Soul Blast หนึ่ง stand unit นี้ ปั่น wave เพิ่มได้นะครับผมจาก Soul Blast เกรดหนึ่งใบที่สามครับผมกับนี่เลย สัตว์เทวะ Max Beat มีความสามารถ auto rear guard นะครับผม ค่า cost ก็คือ counter blast หนึ่งการ์ดที่มีคำว่าสัตว์เทวะในชื่อการ์ด ในช่วง Battle Phase ของคุณ เมื่อ unit นี้ stand ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็น clan โนวาแกรปเปอร์ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก rear guard clan โนวาแกรปเปอร์ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ และ stand unit นั้น ปั่น wave เพิ่มได้อีกแล้วนะครับผม เกรดหนึ่งใบสุดท้ายครับผมกับ สัตว์เทวะ Horn Death Hug มีความสามารถ Active Rear Guard ค่า cost คือ Soul Blast การ์ดที่มีคำว่าสัตว์เทวะและ Rest Unit นี้ เลือก unit ที่มีคำว่าสัตว์เทวะใบอื่นในชื่อการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ และ unit นั้น power เพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn ก็ใส่ไว้นะครับผม พอมันติดสัตว์เทวะนั่นเอง ต่อไปไปที่ Trigger Set กันเลยครับ Trigger Set นะครับ ก็จะใส่ไว้เลยครับผม Front Trigger แปด ใบ Draw พี จี สี่ ใบนะครับผม Heal Trigger สี่ ใบ และตัวเริ่มประจำสายสัตว์เทวะกับ สัตว์เทวะ Riot Horn มีความสามารถผู้เริ่มต้น Forerunner นะครับผม เมื่อถูก ride ทับสามารถ call unit นี้ลงช่อง rear guard ได้ และอีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อ unit ในแถวแนวตั้งแนวเดียวกับ unit นี้ที่มีคำว่าสัตว์เทวะในชื่อการ์ด stand ตัวนี้จะ stand ตามนะครับผม ก็เป็นตัว boost ปั่น wave ได้ดีครับผม มีประโยชน์กว่าคู่ของ Scarlet Bird และ White Tiger แน่นอน ซึ่งเราจะเน้นเล่น stand ใน Battle Phase นะครับผม จะไม่เน้นเล่นการโจมตีใน Main Phase นั่นเอง ต่อไปไปที่ Combo Test กันเลยครับ เข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันนะครับ เช่นเคยครับ ผมจะทำการ set up มือขึ้นมา เพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตทำ Combo Test นั่นเอง อ่ะ สลับกองการ์ดเป็นพิธี อ่ะ ผมจะเริ่มในบทบาทของ Player หนึ่ง นะครับผม เริ่ม turn Stand and Draw อ่ะ ride ไปเลยครับผม ขยับ Riot Horn ลงช่อง rear guard นะครับผม ห้ามลงช่องหลัง vanguard มันเปลืองที่ลงช่อง rear guard มีประโยชน์กว่าครับผม อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วก็จบ turn คู่แข่งตีมา รับ damage เล่นนะ ไม่มี trigger Second check ไม่มี trigger ไม่เป็นไร เริ่ม turn Stand and Draw อ่า ride ผมสัตว์เทวะ Hatred Chaos call Hatred Chaos และ Grunt Dragon ลงไป จากนั้นก็ให้เป็นการ์ดโจมตีครับผม power เก้าพัน Drive Check Draw Trigger ครับผม ส่งพลังให้กับ Grunt Dragon จั่วการ์ดหนึ่งใบ Grunt Dragon โจมตีครับผม อ่า ให้ Riot Horn Boost ก็จะเป็น power สองหมื่นสามพัน นั่นเองนะครับ อ่า ต้นเกมก็บุกหนักเลย จากนั้นก็ Hatred Chaos โจมตี skill ทำงานนะผม vanguard เป็นสัตว์เทวะ บวก power เพิ่มขึ้น สามพัน จากนั้น skill ของ Grunt Dragon นะผม Soul Blast หนึ่ง stand ตัวเอง skill ของ Riot Horn แถวหน้า stand และมีคำว่าสัตว์เทวะ stand ตัวเอง อ่า ตีอีกครั้งครับผม สองหมื่นสามพัน อ่า นี่ก็ล่อไปสี่ wave แล้วนะครับผม อ่า ทีนี้คู่แข่งตีสวนมารับ damage ฮะ อ่า heal trigger พลังให้ vanguard อ่า ฟื้นฟูหนึ่ง damage second check ไม่มี trigger ไม่เป็นไร ทีนี้ก็เข้า turn เรา stand draw ride ครับผม อ่า ก่อนจะทำการ ride เราก็จะทำการเบียวครับผม นี่คือเทพแห่งสัตว์เทวะที่ร่ำลือ กำปั้นไร้พ่ายที่เอาชนะศัตรูมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เกินกว่าจะนับไหว ride สัตว์เทวะ เอทิกบัสเตอร์ อ่ากดพิเศษนะครับผม Limit Break in Memory ได้แล้ว Imaginary Gift Accel ทู จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม ทีนี้เราก็จะทำการ call ใครลงไปเล่นดี อ่า call กรันดากอนลงไปเล่นนะครับผม มาเริ่ม turn โจมตีครับผม power หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Twin Drive first check front trigger ครับผมแถวหน้าบวกหนึ่งหมื่น second check ไม่มี trigger ไม่เป็นไร อ่ากรันดากอนโจมตีครับผม power สองหมื่นสามพัน Hatred Chaos โจมตี power หนึ่งหมื่นสองพันบวกอีกหนึ่งหมื่นเป็นสองหมื่นสองพัน skill ของกรันดากอน Soul Blast ลุก อ่ากรันดากอน Accel ตีมั่งครับผม power สองหมื่นสามพัน เท่ากัน เพราะว่ามี Accel ทู แจกพลัง ห้าพัน อ่ะ wave สุดท้ายกรันดากอนโจมตีครับผม power สองหมื่นสามพัน จากนั้นก็ end phase และจบ turn อ่า เมื่อกี้ผมตีไปกี่ wave นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับผมว่าตีไปกี่ wave อ่ะปุ๊บ โอเค ทุกคนคงได้เห็นแล้วแหละว่ากี่ wave อ่า ทีนี้ผู้แข่งตีสวนมาก็รับ damage เล่นนะหนึ่งเช็คสองเช็ค ไม่มีครับผม อ่า เริ่ม turn เรา stand and draw ทีนี้เราก็ได้เวลาใช้ท่าไม้ตายแล้วครับผม กับใบนี้เลย เช่นเคยครับผมก่อนจะทำการ ride เบียวมันไปเลยครับ
ผู้แข็งแกร่งที่สุด แม้แต่ความชั่วและความทรมาน ก็ยังต้องยอมสยบต่อพลังของมัน Cross Break Right สัตว์เทวะมฤตยู เอทิกบัสเตอร์รีวอส
จากนั้นได้แล้วครับผม Imaginary Gift Accel ทู จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น Break Ride ครับผม Power ของ Electric Buster เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น และ Cross Ride บวกอีก สองพัน จากนั้นก็ทำการ call rear guard ไปเล่นนะผม Call Hatred Chaos แล้วก็ call rear guard อะไรก็ได้ไปอีกสักสองใบ call เครดอ Mechanic call Max Beast จากนั้น skill ของ Electric Buster ครับผม Limit Break skill ทำงาน Counter Blast สองใบ Counter Blast อะไรก็ได้นะครับผม จากนั้นทิ้งการ์ดที่มีคำว่าสัตว์เทวะในมือสองใบ ทิ้งเป็น Electric Buster และ Horn Death Hug จากนั้น Lock the Rear Guard ทีนี้ก็ได้ความสามารถแล้วครับผม เมื่อ Electric Buster Reverse โจมตี stand ตัวเองได้หนึ่งครั้ง และความสามารถ Break Ride ของ Electric Buster เมื่อ vanguard โจมตี vanguard stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดครับผม มา มาเริ่มนรกไม่รู้จบกันเลย wave ที่หนึ่ง Hatred Chaos โจมตี Power หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อ่า บวกไป สามพัน wave ที่สอง Grunt Dragon โจมตี Power หนึ่งหมื่นสามพัน wave ที่สาม Hatred Chaos โจมตี Power หนึ่งหมื่นสองพัน wave ที่สี่ Power หนึ่งหมื่นสามพัน wave ที่ห้า Electric Buster Reverse โจมตี skill ทำงาน Limit Break ของ Break Ride stand rear guard แถวหน้าทั้งหมด skill ของ Riot Horn stand ตัวเอง Twin Drive First Check Draw Trigger ส่งพลังให้กับ Grunt Dragon จั่วการ์ดหนึ่งใบ Second Check Heal Trigger ส่งพลังให้กับ Grunt Dragon ฟื้นฟูหนึ่ง damage จากนั้น skill ทำงานครับ stand ขึ้นมา ห้า wave แล้วใช่ไหมอ่า โจมตีครับผม wave ที่หก power หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน wave ที่เจ็ด power หนึ่งหมื่นสองพัน wave ที่แปด power สองหมื่นสามพัน wave ที่เก้า สองหมื่นสามพัน wave ที่สิบโจมตี skill ทำงาน stand rear guard ทั้งหมดที่อยู่ในแถวหน้า อ่า stand ด้วยความสามารถของ Riot Horn ครับผม Twin Drive First Check ไม่มี trigger Second Check Front Trigger แถวหน้าทั้งหมดได้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น นะทีนี้ vanguard ก็จะโจมตีไม่ได้แล้วครับผม wave ที่สิบผ่านไป wave ที่สิบเอ็ดโจมตี Power สามหมื่นสามพัน Hatred Chaos ที่เป็น rear guard โจมตี Power สองหมื่นสองพัน skill ของ Grunt Dragon Soul Blast อ่ะทีนี้ vanguard ก็ไม่ได้ยืน Cross Ride นะครับผม stand Grunt Dragon ขึ้นมา Wave ที่ เท่าไหร่ละผมลืม อ่าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อันนี้สิบสาม power สองหมื่นเจ็ดพัน wave ที่สิบสี่ power สามหมื่นสามพัน wave ที่สิบห้า power สามหมื่นสามพัน จากนั้นจบ turn นะผม unlock the rear guard ก็ combo ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ถ้าหากมือมัน full จริงๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ deck profile ของเราในวันนี้ ซึ่งสายสัตว์เทวะเนี่ยค่อนข้างจะเล่นสนุกมากๆแล้วครับผม จาก combo test สิบห้า wave นะครับผม นรกไร้จุดจบ จากเมื่อก่อนของภาค Link Joker เนี่ยทำได้เต็มที่ แปด wave นะครับผม นรกไร้ขีดจำกัด ก็ข้อเสียไม่มีอะไรเลยครับผม ก็แค่ระวังในเรื่องของการกด skill ของ Ethic Buster Reverse เท่านั้นเอง เพราะว่ามันต้องทิ้งการ์ดที่มีคำว่าสัตว์เทวะสองใบจากมือ แต่ Counter Blast เนี่ยใช้อะไรก็ได้ แล้วก็ล็อก rear guard อะไรก็ได้ แค่นั้นเลยครับผม ระวังเรื่องการทิ้งมือก็พอ ก็หลักๆเนี่ยปั่น wave ตีครับผม แล้วก็ข้อเสียน่ะที่เห็นหลักๆก็คือ ผมหาตัวปลด limit break ไม่ได้แค่นั้นเองครับ ถ้าหาตัวปลด limit break ได้ ผมรับประกันเลยครับผม แค่สาม damage ถึงสี่ damage แรกเนี่ย สามารถปิดเกมได้เลยครับผม อ่า ถ้าพูดได้ถูกก็คือประมาณสองถึงสาม damage แรกปิดเกมได้ชัวร์ๆ แล้วก็เหตุผลที่ใส่ front trigger เนี่ย ก็ตามนั้นแหละครับ ไหนๆก็เมื่อโจมตี vanguard stand แถวหน้า เพราะฉะนั้น front trigger จะคุ้มค่าที่สุดครับผม คุ้มค่ายิ่งกว่า critical trigger อีก โอเคผมถ้าใครชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ และ มีสาระอย่างนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ Pmc Fighter ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ